สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาหว่านกล้านะครับ หว่านกล้าไว้ถ้าสามข้าวครับ มันบ่ค่อยเกิดครับ ก็เลยสิได้รถไถหว่านกล้าไว้ถ้าครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับ อันนี้ได้สูบน้ำครับ สูบน้ำตกกล้าครับมื้อนี้ ให้รถไถเดินตามครับ มาไถให้ครับ มื้อนี้เอาเพิ่นมาไถให้ครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศนาครับ สูบน้ำครับ สูบน้ำตกกล้าครับ รถไถเดินตามนะครับ นี่ครับ ซุมหว่านไว้มันก็เกิดแน่บ่เกิดแน่นะครับ จังหวะมันแล้งพอดีครับ เลยได้มาสูบน้ำตกกล้าครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเตรียมไถตกกล้าครับ นี่ก็สูบน้ำครับ เพื่อสิหว่านกล้าครับ ครับ บรรยากาศรถไถเดินตามคุมื้อนี้บ่ค่อยมีเลยครับ มีแต่รถไถอันใหญ่ รถไถส้มครับ รถไถ เสียงดังแน่เด้อครับพี่น้องเด้อ อันนี้เสียงรถไถครับ นี่สูบน้ำใส่ก่อนนะครับ ให้มันเต็มจักหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็สิได้เริ่มคาด คาดแล้วก็สิหว่านครับ นี่ครับ พื้นที่ที่สิหว่านกล้าครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำก็ใกล้สิพอแล้วครับ ครับ ทีนี้เพิ่นก็สิ น้ำพอเพิ่นก็สิคาดครับ คาด เพื่อสิหว่านข้าวหว่านกล้านะครับ นี่ครับ ซุมหว่านแล้วมันก็งามแน่ครับ มันก็บ่ค่อยเกิดหลายครับ ก็เลยได้หว่านกล้าไว้สำรองไว้ครับ มันก็เกิดบ่เต็มที่ปานใดครับ อันนี้ก็สิ นี่ก็สิคาดเด้อครับเด้อพี่น้อง นี่เพิ่นสิคาดเลยจักหน่อยก็คาดไว้ สิได้หว่านครับ นี่ครับคือกระบวนการการหว่านกล้าครับพี่น้อง ไถคาดไว้เพื่อที่ให้ดินมันเสมอครับ ให้มันง่าย ให้มันเรียบ นี่ครับคือกระบวนการการหว่านกล้าครับพี่น้อง ไถคาดไว้เพื่อที่ให้ดินมันเสมอครับ ให้มันง่าย ให้มันเรียบ ครับพี่น้อง เพิ่นเตรียมพื้นที่ไว้แล้วครับ มอบไว้ เดี๋ยวเพิ่นว่าถิ่มไว้อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ มันจั่งสิมาหว่านได้ เพิ่น มันสิหลกยากครับ มันสิจมดินครับผมครับ เดี๋ยวอีกขั้นตอนการหว่านผมสิพามาเบิ่ง พี่น้องมาเบิ่งอีกเด้อครับเด้อ หลังจากเตรียมไว้ได้เวลาแล้วครับ บัดนี้ก็สิหว่านนะครับเด้อพี่น้อง หว่านกล้าบัดนี้ครับ นี่ครับ วิธีการหว่านกล้าครับ อันนี้อาวลีครับ เพิ่นมาหว่านให้ครับมื้อนี้ ออกช่องเด้ออาวลีมื้อนี้เด้อ โอ้ นี่ครับ มือโปรครับ มืออาชีพครับ เพิ่นหว่านมันมาหลายท่งแล้ว เข้าหลายเล้าแล้ว เกษตรกรดีเด่นครับ มื้อนี้มันต้องอาศัยความชำนาญพิเศษครับพี่น้อง นี่ครับวิธีการหว่านกล้าครับ หว่านแล้วเฮาบ่เข้าย่ำมันว่าเอา ปล่อยไว้จั่งซี้เลยแม่นบ่ อ๋อ เพิ่นว่าหว่านแล้วคือว่าหว่านเลยครับ บ่ได้เข้าไปย่ำไปเหยียบอีกเลยครับบัดนี้ เพิ่นละบัดก็สิหว่านกับปล่อยไว้นี่ครับ มันก็สิเกิดของมันเองเลยครับ มันพี่น้อง วิธีหว่านกล้าครับ จักมื้อเฮาจั่งเอาไปปักดำได้ อ๋อ ประมาณ 3 สัปดาห์ครับพี่น้อง ระยะเวลาของมันจั่งสิไปดำ หลกถอนเป็นต้นกล้าไปปักดำได้ครับ มันก็ระยะเวลามันพอสมควรครับพี่น้องเนาะ ประมาณ 3 สัปดาห์ครับ นี่ครับพื้นที่ที่เตรียมไว้แล้วครับ การเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนามันก็มีขั้นมีตอนของมันอยู่นะครับเนาะ มีระยะเวลากำหนดของมันครับ หว่านกล้าถ้าไปสามไปหม่องใดมันบ่เกิดบ่งามนะครับพี่น้อง ขึ้นงามบ่งาม หลกยากบ่หลกยาก ขึ้นอยู่กับผู้หว่านนี่แหละเด้อครับเด้อ กล้าก็ได้ เพิ่นรับประกันนะ เพิ่นว่า 2 นิ้วสะกิดเด่นปังเลย <laughs> บางคนหว่านบ่นี่มันก็ถอนยากเด้ครับ กล้าถอนขึ้นขาดเบิดครับ ผู้หว่านบ่ชำนาญปานใดครับ อันนี้เพิ่นผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญครับ เพิ่นมืออาชีพอยู่ครับ เพิ่นมาซอยหว่านให้มื้อนี้ อาวลีครับ เพิ่นเฮ็ดนาเป็นอาชีพแล้วครับ เฮ็ดนาหลายท่งครับเพิ่น อาวลีเพิ่นว่า สมมุติว่าเฮาสิดำวันพฤหัสจังซี่ วันจันทร์เฮาต้องเอาปุ๋ยมันมาหว่านให้มันนี่แหละครับ เพื่อว่าสิให้มันหลกง่ายจักหน่อย ให้ฮากมันฟูว่าซั่นครับ เพิ่นว่า ถ้าเฮาสิมาหลกเลยนี่มันสิหลกยากครับ นี่ครับ มืออาชีพครับ มืออาชีพอีหลีครับ นี่ครับ หว่านเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ ก็รอเบิ่งอีกประมาณ 3 สัปดาห์เด้อครับพี่น้องเด้อ ว่ามันสิงามส่ำใด เพิ่นรับประกันว่าซั่นครับ เพิ่นสิมาโชว์หลกให้เบิ่งมื้อนั้นว่าซั่น <laughs> เพิ่น แม่นบ่ เอา รับประกันเลยแม่นบ่ โอ้ รับประกันการหลกง่ายว่าซั่น พู้น สาวเก๋เพิ่นมาแล้วครับ เพิ่นมาเบิ่งหว่านกล้าครับ สาวเก๋กับสาวน้อย <laughs> เพิ่นมาเบิ่งอัน
เต็มรถอยู่แหม เอาโฮมเดียวเลย
ครับ มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้องเด้อ จบภารกิจแล้วครับ ก็รอเบิ่งอีก 3 สัปดาห์ครับ สวัสดีครับ